สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมสกายดาทีวีเฮ้ยไม่ใช่ช่องกูสวัสดีครับผมปันสตูดิโอเฮ้ยไม่ใช่ช่องกูสวัสดีครับผมน้องนายเกรซักเฮ้ยถูกแล้วไอ้เหี้ยโอเคครับเป็นมุกกูควยไปเมื่อกี้ก็ วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยนะครับเป็น ที่วันที่ผมสามร้อย subscribe เลยนะครับผมนะฮะ ดีใจเลยนะ <laughs> ก็ สำหรับวันนี้ผมเป็นวันเกิดผมพอดีนะครับวันนี้เป็นวันที่สามสิบพฤษภาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันเกิดผมด้วยแล้วสามร้อย subscribe อีกต่างหากนะครับก็คือ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ติดตามผมมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ขอขอบคุณอีกทีครับผมนะฮะก็ ขอแค่คำอวยพร คนละเม้นนะฮะ ไม่รู้มันจะพิมพ์ให้กูหรือเปล่าที่มันดูๆกันมานะ <laughs> ก็ ผมขอแค่นี้ครับฉลองก็คือไม่มีอะไรฉลองแล้วมันเร็วมากมันเร็วไป
อย่างวะ
<laughs> มันมันเร็วเกินไปแล้วทุกคนนะคือไม่มีอะไรมันทำไม่ทันจริงเลยคิดจะคิดอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ